พี่ร้องเพลงอยู่นั่งเล่นลูกโป่งแบบเนี้ย
คือจะหลับแล้ว
คือแบบนั่งโทษนะนั่งอย่างเงี้ยแล้วก็เล่นลูกโป่ง
คือหน้าตาดูเบื่อมาก นะว่าแบบไอ้สองคนนี้ทำไมมันไม่ร้องเพลงที่เรารู้จัก
นะ
เพราะงั้นเราจะเอาเพลงสนุกๆดีกว่าเผื่อว่าน้องเขาน่าจะได้แบบ
เอา หญิงลีไหมพี่หญิงลีใครอยากเห็นพี่รุจเต้นบ้างครับผม
หญิงลีก็ได้ เดี๋ยวเปิดเพลงรู้เลยว่าเป็นหญิงลีหรือเปล่าจะเป็นหญิงลีหรือจะเป็นหญิงหลีมา
ผม เดี๋ยวก่อนผมอยากเห็นพี่รุจเต้นพี่วันนี้
อะไร เฮ้ยอย่าเลย
นะผมร้องให้ก็ได้หญิงลีเนี่ย ท่านกำลัง
ไม่
โอ้โหไม่ยอมจริงนะคน นี้นะ
no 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 นะ
โอเค
เดี๋ยวให้น้องหนุ่มมาเต้นดีกว่า
น้องหนุ่ม
พูดเล่นเราไม่เต้น
ผมไปเต้นนะ
เราเอาเพลงร็อก
เพลงร็อก
ขอเพลงเลยดีกว่า
ไปกันดีกว่าครับ รู้จักว่าเพลงนี้ รู้จักใช่ไหมฮะ ขาอย่าเพิ่งไป โอ้โหท้องกระโดดไปแล้วเหรอ แต่ไงผมจะร้องเพลงนี้ขอเสียงดังหน่อยแล้ว
เย้
โอ้โห
เอาใครปรบมือขอให้ร่ำรวยสอบได้เกรด 4 เกรด A
เฮ้ย ถ้าดังกว่านี้ขอให้โบนัสออกเยอะๆ
น้องๆข้างหน้าเริ่มแบบว่ามีชีวิตชีวามากขึ้น
ยืนก็ได้แล้วลูก อย่านั่งยิ้มอย่างเดียวอ่ะ นี่คือทำนองแห่งความรักระหว่างเราแต่ยิ่งเมื่อไรยิ่งนึกถึงวันเก่าเดินนานแค่ไหนแต่เพลงนี้ของเรา ยังชุ่มอยู่ในใจ จะร้องเป็นอย่างไรวันที่เงียบเหงาเธอจะคิดถึงเพลงของใคร ดังในจากกันวันนี้เธอเป็นยังไง ผมอยากจะรู้ว่าเวลามันไม่เคยขี้เกียจเธอนั้น ยังไปสุดทุกสิ่งในไฟในความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ว่าเธอไม่ก็ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาผ่านที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราในวันวานได้ยินอะไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ เวลามันพ้นไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ ในใจ น้องใครขอเสียงดังหน่อยแล้ว เพลงที่ความรักที่ไม่เห็นเป็นอย่างใจ เราเจอจะเจอเพียงคิดเพียงเพียงกันไปใหญ่ ที่แต่อย่างน้อยผมก็ยังเชื่อใจ ที่ยังมีทุกคนอยู่นะฮะคุณนาฬิกายังไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาทำให้ทุก ต้องเปลี่ยนไปเป็นความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ดังๆดังๆยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาความที่ไร ใจจะยิ่งคอยหา ยังคงมีบทเพลงของเราในวันวานได้ยินเรื่องไรหัวใจจะเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุกในใจ
เฮ้ยขอดูมือสูงๆหน่อยได้ไหมไม่ต้องสูงก็ได้ฮะบางคนอื่นนะครับคนที่ยกมือนะฮะขอให้โบนัสออกเยอะๆขอให้ได้เงินเดือนเยอะๆนะครับนะฮะยกมือขึ้นมาเลยนะฮะยกมือขึ้นมา
แล้วสุดท้ายให้ตาอ้นเลยนะฮะ
ช่วยกันปรบมือหน่อยฮะทางนี้ก็ได้นะฮะทางนี้ถ้ายกมือปรบมือกัน
ทางนี้เป็น
โบนัสจะออกเยอะๆเลยนะฮะวันนี้ปีนี้ ตอนนี้ช่วยกันครับ
ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน มีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาผ่านที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราในวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุกในใจ ต่อให้เราไม่พบไม่เจอกันปี แต่เพลงนี้ยังคง
โอ้ยังจำมันได้แล้วว่าท่อนนี้ต้องร้องกันยังไงนะครับขอบคุณมากเลย
อีกเพลงเลยไหม
ฮะ
อีกเพลงเลยไหมข้างหน้าเริ่มแบบว่า
เพลงดังขนาดนี้ยังง่วงอยู่ โอ้โหเมื่อคืนไม่ได้นอนหรือไง
เมื่อคืนเขาดูบอล